โครงการหน่วยแพทย์พระราชทานเป็นอีกหนึ่งพระราชกรณียกิจที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพอนามัยของปวงประสบกนิกรซึ่งครั้งนี้ก็เช่นกันค่ะในช่วงเวลาที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเยี่ยมราษฎรและประกอบพระราชพิธีถวายผ้าพระกฐินณวัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีแห่งนี้ได้พระราชทานแนวทางในการดูแลสุขภาพอนามัยของประชาชนอย่างทั่วถึงค่ะ เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป สถาบันพระมหากษัตริย์ยังคงดำรงมั่นในอุดมการณ์เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎร คนไทยโชคดีที่สุดในโลกที่มีพระเจ้าอยู่หัวด้วยทุกสุขของราษฎรคือทุกสุขของพระองค์เองดังได้ปรากฏแก่หัวใจไทยเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยแพทย์พระราชทานโดยกองแพทย์หลวงออกหน่วยให้บริการตรวจสุขภาพแก่ราษฎรในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในโอกาสที่ทั้งสองพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินต้นณวัดหนองป่าพง ตำบลโนนพึ่ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ด้วยโครงการหน่วยแพทย์พระราชทานถือเป็นอีกหนึ่งพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้คือสายใยความรักความห่วงใยที่พระเจ้าแผ่นดินทรงมีให้แก่ปวงประสบกนิกรมาอย่างยาวนานในทุกรัชสมัย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กองแพทย์หลวงแพทย์จากกรมแพทย์ทหารบกมูลนิธิกาญจนบารมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลในจังหวัดอุบลราชธานีร่วมออกหน่วยให้บริการมีทั้งการตรวจโรคทั่วไปตรวจด้วยเครื่องตรวจหัวใจด้วยคลื่นความถี่สูงตรวจอัลตราซาวด์ตรวจภาพจอประสาทตาและบริการด้านทันตกรรมด้วยรถทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานอีกทั้งมีการตรวจป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโคโรนา สองพัน สิบเก้า หรือโรคโควิด สิบเก้า ด้วยรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน ที่สำคัญด้วยพระราชฤทัยห่วงใยสตรีกลุ่มเสี่ยง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงพระดำเนินขึ้นทอดพระเนตรการดำเนินงานตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เต้านมเคลื่อนที่หรือแมมโมแกรมในสตรีกลุ่มเสี่ยงและด้อยโอกาสจากมูลนิธิกาญจนะบารมีสานต่อโครงการพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อผู้ป่วยโรคมะเร็งเป็นการให้บริการด้านสุขภาพอนามัยแก่ราษฎรด้วยเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพสูงตามพระราชดำริเพื่อให้การบริการเชิงรุกช่วยให้ราษฎรเข้าถึงการให้บริการด้านสาธารณสุขในสถานการณ์โลกปัจจุบันอย่างทั่วถึงยังความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรเป็นล้นพ้น
ได้ข่าวว่ามี กองแพทย์หลวงมาจากราชสำนัก แม่ ดีใจมากที่ได้มา มาแล้วก็มาตรวจ ตรวจเสร็จเรียบร้อย ซาบซึ้งในพระกรุณาของในหลวงเราค่ะ พระเจ้าแผ่นดินพระราชินีค่ะ
ขอขอบพระคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีครับ เป็นอย่างสูงเลยครับ ที่ผมมีโอกาสได้มา เป็นคนไข้ของหน่วยแพทย์ของท่านนะครับ
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นด้วยแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพัฒนางานทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขไทยในทุกๆพื้นที่ของประเทศที่อยู่ห่างไกลทุกภูมิภาคพระองค์ทรงดูแลทุกสุขราษฎรอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงให้ได้รับการรักษาพยาบาลดูแลสุขภาพอนามัยอย่างดีมากยิ่งขึ้น
สองพระองค์ยึดมั่นในแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระราชทานไว้ให้สืบสาน ต่อยอดทุกประการนะครับโดยเฉพาะทางการแพทย์ นะครับอาทิเช่นเครื่องตรวจจอประสาทตานะครับเราสามารถจะมองเห็นจอประสาทตาได้ซึ่งพวกนี้ก็เข้าถึงได้ยากนะครับประชาชนไปเข้าถึงได้ยาก และนอกจากนั้นเรายังได้รับพระมหากรุณาธิคุณเครื่อง เอโคคาร์ดิโอแกรมคือตรวจ การทำงานของหัวใจนะครับซึ่งปกติจะอยู่ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับกับเครื่องอัลตราซาวด์เพื่อเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตแล้วก็เพื่อเพื่อทำให้เขามีการรักษาพยาบาลได้รวดเร็วขึ้น
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นหน่วยตรวจตานะคะ ขีดความสามารถเนี่ยก็จะตรวจตาด้วยด้วยเครื่องสลิตแลมนะคะ แล้วก็มีการถ่ายรูปจอประสาทตา สามารถวัดแว่นได้นะคะ แล้วก็การการที่เรามาตรวจแล้วก็สามารถถ่ายรูปจอประสาทตาได้เนี่ยเราก็จะสามารถที่จะเจอโรคทางจอตาได้มากกว่าการตรวจตาปกติ
และด้วยแนวทางการทรงงานทางด้านการแพทย์และการสาธารณสุขไทยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงให้ความสำคัญในเรื่องของข้อมูลความถูกต้องการติดตามอาการของผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดต่อเนื่องได้สร้างประโยชน์สุขสู่ราษฎรอย่างทั่วถึงจากการร่วมมือของหน่วยแพทย์เพื่อร่วมกันสืบสานรักษาและพัฒนาต่อยอด
ซึ่งวันนี้เนี่ยได้มีการจัดทีมต่างๆแพทย์เฉพาะทางต่างๆมาให้การดูแลรักษาประชาชนนะพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านยังความปลาบปลื้มปิติมาให้กับพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างสูงครับ
วันนี้เราเรามีรถพระราชทานเคลื่อนที่นะครับเป็นรถชีวนิรภัยเป็นรถเก็บตัวอย่างเคลื่อนที่พระราชทานโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีรถคันนี้สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับเราสามารถที่จะเคลื่อนเข้าไปเก็บตัวอย่างเชิงรุก นะครับเพื่อที่จะตรวจค้น เชื้อโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างไวนะครับ เชื้อพวกนี้นำเรียนว่าถ้าเมื่อเราเมื่อไหร่เราตรวจพบได้ไวเราสามารถที่จะควบคุม จำกัดวงไม่ให้แพร่กระจายได้อย่างอย่างง่ายดาย
จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ผืนแผ่นดินไทยมีพระมหากษัตริย์และพระราชินีคู่บุญบารมีทั้งสองพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วยพระเมตตาด้วยพลังรักและด้วยความห่วงใยและเป็นร่มพระบารมีคุ้มครองปวงชนชาวไทยและผืนแผ่นดินไทยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริง จึงนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะคะที่โครงการหน่วยแพทย์พระราชทานได้อำนวยประโยชน์ให้กับปวงพสกนิกรชาวไทยในทั่วทุกภูมิภาคพระองค์ทรงพระราชทานแนวทางต่างๆมากมายเพื่อให้ระดับการดูแลรักษาพยาบาลทางด้านสาธารณสุขของไทยมีมาตรฐานและดูแลปกป้องราษฎรของพระองค์ให้ห่างไกลโรคภัยอย่างมั่นคงและยั่งยืนสวัสดีค่ะ